สภาแห่งแสงสว่างอันโดรเมดา โดยแดเนียล สแครนตัน การแพร่กระจายศูนย์กาแล็กติก เราคือสภาแสงแอนโดรเมดา และเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ติดต่อกับคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะแสดงตัวตนของคุณ ในรูปแบบของมนุษย์บนโลกนี้ เพราะความเป็นไปได้ทั้งหมดที่นำเสนอให้คุณ คุณไม่ได้ถูกกักขังไว้กับสถานการณ์ก่อนคลอดหรือรูปแบบที่คุณจำเป็นต้องปฏิบัติตามในขั้นนี้ของจิตสำนึกวิวัฒนาการของคุณ ตอนนี้คุณสามารถเลื่อนไทม์ไลน์ที่คุณเห็นนั้นดีที่สุดได้แล้วและไทม์ไลน์ทั้งหมดเหล่านี้จะรวมถึงการติดต่อและประสบการณ์ที่สูงขึ้นไป นั่นหมายความว่าทุกคนสามารถผ่อนคลายได้วันสิ้นโลกไม่มี และเรารู้ว่านี่เป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่จะอยู่ที่นั่นเพราะเราสังเกตเห็นว่าคุณจัดการพลังงานได้ดีเพียงใด คุณกำลังทำได้ดีอย่างยอดเยี่ยมกับพลังงานที่มาจากทุกส่วนของจักรวาล และแม้ว่าพลังงานเหล่านี้บางครั้งกระทบคุณและทำให้คุณช้าลงหรือขัดจังหวะการนอนหลับของคุณ คุณกำลังชินกับพลังงานพวกเขาได้ดีและพร้อมมากขึ้น พวกเขาพร้อมสำหรับการส่งสัญญาณจากนิวเคลียสกาแล็กติกศูนย์กาแล็กติก พวกเขาพร้อมที่จะมีหัวใจที่เปิดใช้งานอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณสามารถติดต่อและทำภารกิจขั้นต่อไปที่นั่นได้อย่างง่ายดายมีความสุขกับการกระโดดในทางเดินของคุณ คุณยังอยู่ในบริการอยู่เสมอและคุณต้องการที่จะอยู่ในบริการและต้องการที่จะอยู่ในบริการของผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการส่งพลังงานกาแล็กติกเหล่านี้จะช่วยให้คุณตรัสรู้ตัวคุณเองเพื่อเข้าถึงผู้คนมากขึ้นที่คุณอาจสนใจมากขึ้นคุณและที่คุณพัฒนาสติของคุณ คุณทุกคนถูกกำหนดให้นำตัวคุณเองคุณทุกคนถูกกำหนดให้สร้างแรงบันดาลใจและคนที่รู้ว่าจะทำมันในขณะที่คนอื่นลังเลเล็กน้อย แต่จงมั่นใจได้ว่าแรงบันดาลใจมาถึงและคุณลงมือทำและคุณจะรู้ว่าสถานที่ของคุณในการเต้นรำกาแล็กติกนี้ซึ่งยังเป็นการเต้นแบบสากล เราเป็นผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ในร้านสำหรับคุณและมีความสุขที่ได้เห็นสีหน้าของคุณเมื่อพวกเขาพัฒนาอย่างชัดเจนไปตลอดทั้งปี ช่วงเวลาแห่งการดาวน์โหลดและไอเดียที่เป็นแรงบันดาลใจจะยังคงทวีคูณมากขึ้นและการตื่นตัวครั้งใหญ่ของผู้คนที่นอนหลับจะเริ่มปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆบนเรดาร์ของคุณ อย่างที่เราพูดคุณจะจุดไฟให้พวกเขาและพวกเขาจะมาหาคุณและคุณจะมีทุกสิ่งที่คุณทำงานในตัวคุณที่จะนำเสนอและมันสวยงามที่ได้เห็นจากระบบดาวของเรา คุณจะไว้ใจการสนับสนุนและความผูกพันของเราจากที่ห่างไกลเสมอ เราเป็นสภาแห่งแสงแอนโดรมีดาและเรารักที่จะให้บริการคุณด้วยวิธีนี้